ฮัลโหลเจ้าอาเจนตัวน้อยตื่น เทอรี่ปลุกน้องหน่อย แค่น้องๆท่านผู้ชมมีรอยยิ้ม พี่ก็มีความสุขแล้ว การได้อ่านเม้นต์ของน้องๆนะครับ แต่ละคนที่เม้นต์มาพี่บอกเลยพี่โคตรมีความสุข ดังนั้นวันนี้พี่ก็จะแนะนำน้องๆนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการหาเจ้าเทอริซิโนซอรัสนะครับเฮ้ยน้อง 405 เดี๋ยวก่อน
Gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรัก แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมดลูกหมีระดับบูตอน วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 19 แล้วนะครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับไปตามหาคู่แท้ของเจ้าเล็บยาว ตัวนี้นั่นเองนี่ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับ เดี๋ยวพี่ต้องไปหาตัวเมียแล้วล่ะ เพราะว่าพี่จะผสมพันธุ์นะครับ เอาลูกของเขามาใช้ประโยชน์กันนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาตัวธรรมดาเนี่ยมันจะใช้งานได้ไม่เต็มร้อยนะครับ ดังนั้นพี่ต้องการลูกสัตว์นะครับ เช่นเดียวกับเจ้าเอ็งกิโลแบบนี้ แล้วก็เจ้าอาเจนที่ดื่มหนักนะครับ บอกเลยว่าดื่มหนักมากเลย หลับไปแล้วหนึ่ง <laughs> ปลุกน้องหน่อย ปลุกหลานหน่อยฮัลโหล นี่เจ้าเล็บยาว นี่เจ้าเทอรี่ เทอรี่ปลุกน้องหน่อยน้องหลับฮัลโหล ฮัลโหลเจ้าอาเจนตัวน้อย ตื่น เทอรี่ปลุกน้องหน่อยฮัลโหลก็ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะครับ เนื่องจากว่า <laughs> เจ้าน้องอาเจนของพี่นะครับมันดื่มหนักไปหน่อยนะเมื่อคืนน่ะพี่บอกมันแล้วนะว่าอย่าดื่มอย่าดื่มนี่แหละสภาพของคนดื่มหนักครับ ก็เลยสลบสไลนะครับ นอนสลบไปสภาพนี้นะ <laughs> ไอ้ที่ดื่มที่พี่ว่าเนี่ยเขาดื่มผงสี่ไงน้องๆเนี่ยผงเนี้ยดื่มไป ดื่มไม่พักอ่ะก็เลยมีสภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยนะครับในความไม่สุภาพด้วยนะ เทอรี่ เทอรี่ปลุกหลานหน่อยดิหลานหลับ อ๋อผมคงปลุกไม่ได้ครับนายคือน้องมันดื่มหนักไปหน่อยนะผมห้ามแล้วแต่น้องมันไม่เชื่อน่ะ เจ้าเทอรี่ แกปล่อยน้องดื่มหนักขนาดเนี้ยมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพนะเนี่ยนี่เป็นรุ่นพี่ทำไมไม่ดูเลย ผมดูแล้วผมดูอย่างเดียวแต่เตือนไม่ฟังเนี่ยหัวหน้าจะเอายังไงเนี่ยไม่มีอะไรครับเทอรี่ <laughs> เทอรี่อย่าดุดิเราอยู่ด้วยกันนะนี่ซีซ่า เทอรี่ดุว่ะ <laughs> เจ้าเทอรี่ แกอย่ามาห้าวนะเดี๋ยวให้ซีซ่านี่จัดการเลยว่าไง โอ้โหเฮ้ยเทอรี่ แกอย่ามามองหน้าแบบนี้ดิ กลัวเหมือนกันนะเล็บยาว <laughs> โอเคน้องๆเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะพาเจ้าซีซ่านะครับ ออกผจญภัยไปหาเจ้าเทอริโนซอรัสเทอริซิโนซอรัส ให้ตายเหอะ ชื่อช่างเรียกยากซะเหลือเกิน โอเคน้องๆ ซีซ่าไหนแกลอง พูดชื่อของเจ้าเล็บยาวให้ฟังดิ เทอริซิโนซอรัส เทอริซิโนซอรัส ใช่ไหม เทอริซิโนซอรัส ใช่ไหมน้องๆเทอริซิโนซอรัสนะครับ ถ้าเราจะออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษก็คงจะเป็นเทอริซิโนซอรัส เทอริซิโนซอรัส โอเคน้องๆโอเคนอกเรื่องมาเยอะแล้วโอเคครับแหมมีรอยยิ้มละสิน้องรักของพี่ แค่น้องๆท่านผู้ชมมีรอยยิ้มพี่ก็มีความสุขแล้วการได้อ่านเม้นต์ของน้องๆนะครับแต่ละคนที่เม้นต์มาพี่บอกเลยพี่โคตรมีความสุขน้องๆบอกว่าโอ้โหผมเห็นคลิปพี่แล้วพี่ผมมีความสุขมากๆเลยมันรู้สึกอบอุ่นโอ้โหพอพูดน้องบอกว่าเห็นคลิปของพี่แล้วอบอุ่นมันทำให้พี่รู้สึกอุ่นใจอ่ะ <laughs> อุ่นใจมาก ว้าว ซีซ่าสุดยอดเลยโอเคท่านผู้ชมครับ ไปหาเจ้าเทอริซิโนซอรัสนะครับสำหรับสูตรการหาเจ้าเทอริซิโนนะครับพี่ก็จะแนะนำนะครับ ว้าว240เลยอะ หวานเจี๊ยบโอเคสำหรับวิธีหานะครับน้องๆพี่ก็จะมีวิธีแนะนำนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราต้องการสิ่งมีชีวิตที่มันมีเลเวลเยอะๆมันจะค่อนข้างหายากแล้วก็ยิ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับยิ่งหายากนะครับดังนั้นวันนี้พี่ก็จะแนะนำน้องๆนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการหาเจ้าเทอริซิโนซอรัสนะครับเทอริซิโนซอรัสนะครับเจ้าเทอริซิโนซอรัสมองปากพี่การนะครับเทอริซิโนซอรัส <laughs> โอเคไอ้เจ้าเล็บยาวนั่นแหละน้องๆโดยวิธีการหาของพี่นะครับพี่ก็จะเดาว่าข้างหน้าของพี่น่าจะมีย้ำอีกทีว่าเราเดาว่าข้างหน้าน่าจะมีเจ้าเทอริซิโนซอรัสหรือว่าเจ้าเล็บยาวนะครับอาศัยอยู่ด้านหน้าดังนั้นก่อนเราจะวิ่งไปตรงนั้นให้น้องๆทำการ save ก่อนนะจ๊ะน้องรักของพี่วิธี พี่ไม่ชอบเลยพูดไม่ชัด <laughs> วิธีการ save นะครับก็ให้น้องๆกดตามพี่เลยเนาะ เดี๋ยวพี่จะทำลูกศรไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนตอนออกเกมแล้วก็ตอนมา save เลยนะเผื่อน้องๆผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาเจอคลิปของพี่อาจจะได้แบบประโยชน์บ้างจากการกด save นะครับนี่นะครับคือการกด save กดไปตรงคำว่า save เลยปุ๊บ แบบนี้หลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับน้องๆให้เรากดเข้าเกมครับแบบนี้ โอเค เอาละ แล้วเราก็วิ่งไปเลยครับท่านผู้ชมครับ วิ่งไปเลยเนื่องจากว่าพี่เดาว่าข้างหน้านะครับน่าจะมีเจ้าเทอริซิโนซอรัสนะครับหรือว่าเจ้าเล็บยาวอาศัยอยู่พี่เลยหยุด save นะครับในจุดที่พี่ยังวิ่งมาไม่ถึงนะครับแล้วพี่ก็จะวิ่งไปสอดส่องดูว่าเจ้าเทอริซิโนซอรัสนั้นมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วเราก็จะไป รีหามันเลยมาไอ raptor ขอหวดหน่อย <laughs> ขอก้าวร้าวหน่อยท่านผู้ชม <laughs> ขอใช้ความรุนแรงหน่อย ดูช่วยเองนี่เฮ้ยนั่นมันเผ่าพันธุ์ฉันนั่นมันเผ่าพันธุ์จะอุ๊ยชิบหายตบเผ่าพันธุ์ตัวเองตุยเลย ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ขออภัยด้วยจะไม่ได้ตั้งใจก็อยากจะช่วยพอดีว่าหมัดมันแรงไปหน่อยครับโอเคน้องๆน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็วิ่งหาไปเรื่อยๆนะครับน้องรักของพี่จนกว่าจะเจอเนาะแต่ถ้ากรณีไม่เจอจริงๆ เราก็มีวิธีนะครับที่จะหานะครับโดยการวิ่งไปเรื่อยๆเลยน้องๆเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆดูไปเรื่อยๆนะ จะวิ เฮ้ยน้อง405เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมเอ้ยมานี่ เอ้ยน้อง เอาเวรกรรม เอาเวรกรรม เอ้ยน้องพี่เอ้ยพี่ต้องจับพี่ต้องจับ เฮ้ยเราต้องจับน้องๆต้องช่วยมัน ช่วยทีเล็ก ช่วยทีเล็กน้องๆ เฮ้ยพี่ต้องช่วยทีเล็กครับท่านผู้ชม กัดเลย อุ้ยชิบหายแล้ว ทำไมไม่ตายทักทีอะ โอ้โห เฮ้ยอึดเกิน เฮ้ย โอ้โหอึดเกินนะผู้ชมโอเคพี่จะต้องจับทีเล็กก่อนละน้องๆเลือดเหลือเท่าไหร่เหลือ 8,000 โอเคน่าจะจับได้อยู่ครับท่านผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะเดินล่อคือเนื่องจากว่าพี่ยังไม่มีทีเล็กเลยโอ้โหโชคดีแล้วเลเวลโคตรเยอะน้องๆหวานเจี๊ยบเดี๋ยวดูก่อนว่าแถวนี้นะครับมีเต็นท์ของเราไหม โอ้โหเนื่องจากเต็นท์ไม่มีแล้วพี่พกเต็นท์มาไหมแล้วพี่ก็ไม่ได้พกมาโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอเค โอเคน้องๆเดี๋ยวพี่จะไล่มันให้ไปอยู่ในหลุมก่อนน้องๆเฮ้ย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 ต้องจับต้องจับ โอเคป่าไม้มาก่อนเลยท่านผู้ชม ต้องจับแล้วจังหวะนี้ โอ้โหปล่อยผ่านไม่ได้เลย โอเคครับอุปกรณ์ ที่ใช้ในการนอนก่อนจังหวะนี้แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือเตียง เตียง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 อยู่ไหนล่ะเตียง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 นี้ เอ้ยน้องพี่ต้องจับพี่ต้องจับอันนี้ต้องจับจริง ทีเล็กเลเวลขนาดนี้หายากครับนี่แหละคือความโชคดีนะครับ แต่ว่า ถามจริงไม่เห็นจริงฮะ เฮ้ยมันไม่เห็นพี่จริงฮะ โอ้นี่พี่กลายเป็นสัตว์ล่องหนหรือว่าพี่โดนเมินเนี่ยเดี๋ยวเบะขวางไว้ขวางไว้ซีซ่าขวางไว้โอเคท่านผู้ชม ในเมื่อมันไม่เห็นเราเราก็ โอเค เฮ้ยมันไม่เห็นพี่จริงๆนะเนี่ยน้องรักของพี่ เอ้า มันเกิดอะไรขึ้นครับโอเคในเมื่อมันไม่สนเราเราก็อย่าไปสนมันครับท่านผู้ชมถ้าอย่างนั้น <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะเราก็ทำที่นอนของเราไปเลยครับน้องๆพี่ก็งงเหมือนกันนะเนี่ยทำไมมันไม่เห็นพี่วะปกติระยะนี้มันไม่น่าพลาดนะครับท่านผู้ชม มันน่าจะมองเห็นนะ เอ้าแต่อันนี้มันไม่เห็นพี่ว่ะ โอเคไม่ใช่ปัญหาแต่เหมือนว่าพี่ต้องฆ่าตัวตายหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า เนี่ยพอพี่ลงจากเจ้าซีซ่าปุ๊บมันเห็นพี่เลยอะเนี่ยมันเดินมากัดพี่นั่นน่ะรู้ตัว นั่นไงท่านผู้ชมพี่ว่าแล้วมันเดินมากระซวกพี่โอเคไม่ใช่ปัญหาครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราจะ หลอกล่อมันให้มันมาทางนี้น้องๆแล้วพี่ก็จะทำการฆ่าตัวตายนะครับเหตุผลที่พี่ต้องฆ่าตัวตายนะครับน้องๆเนื่องจากว่า เตียงของพี่นะครับถ้าพี่เกิดใหม่อ่ะ พี่จะไม่สามารถใช้เตียงเดิมได้ไงเตียงมันจะพังไปทันทีเลยนะครับน้องๆเนื่องจากว่ามันเป็นถุงนอนโอเคเดี๋ยวพี่จะล่อมันมาตรงนี้ก่อนให้มันมาติดบั๊กในนี้ โอเคแจ๋ว นี่พี่ติดหรือมันติดวะเหมือนพี่จะติดโอ้ยเดี๋ยวโอเคซีต้าวิ่งไปลูกรักของพ่อ โอ้ยพ่อวิ่งไปยังไงเนี่ยติด <laughs> ไอ้กูติด โอเคซีต้าแจ๋ว โอเคซีต้าเก่งมากลูกรัก <laughs> วิ่งออกมาได้ไงวะเนี่ย โอเคน้องๆเดี๋ยวเราต้องไปฆ่าตัวตุยนะครับระหว่างก่อนที่เราจะไปฆ่าตัวตุยเราจะต้องวางเตียงอีกหนึ่งอันไว้ตรงนี้ ถามว่าทำไมพี่ต้องฆ่าตัวตุยเห็นปะการนอนของพี่มันติดคูลดาวน์นั่นเองน้องๆดังนั้นพี่จำเป็นจะต้องไปสังหารตัวเองก่อน โดยการ หาใครสักตัว หาใครล่ะ เจ้าทีเล็กตัวเมื่อกี้แหละท่านผู้ชม ส่งฉันหน่อยฮัลโหล นี่ลูกรักของพ่ออนาคตแกจะไปเป็นลูกรักของฉัน มาส่งฉันหน่อย มานี่โอเค ส่งหน่อยส่งหน่อย โอเคแจ๋ว <laughs> นี่เราใช้มันในการฆ่าเจ้าแมลงด้วยโอเคน้องๆครับหลังจากที่เราฆ่าตัวตายแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะสามารถนอนได้เองนี่นอนได้นั่นเองครับเพราะว่าเราจะไม่ติดคูลดาวน์แล้วนะครับน้องรักของพี่นุ่นเขาอยู่นุ่น เหตุผลที่ต้องนอนทุกครั้งก่อนจับสิ่งมีชีวิตหรือว่าก่อนจับสัตว์นะครับเนื่องจากว่าการนอนของเราจะทำให้ค่าอาหารของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นลดลงมานั่นเองนะครับน้องรักของพี่ดังนั้นจำเป็นมากๆนะครับในการที่เราจะต้องนอนก่อนนะครับก่อนที่เราจะจับนะครับสิ่งมีชีวิตทุกอย่างย้ำว่าทุกอย่างนะครับน้องรักของพี่ โอเคตอนนี้พี่ ลืมโต๊ะกระสุนปืนไว้บ้านเหรอครับเนี่ย พี่ถามจริง เฮ้ยพี่ลืมเหรอ ตัวนี้ 39,000 กระสุนพี่มีอยู่27นัดไม่พอแน่น้องๆ27นัดเดี๋ยวพี่ลองเช็คก่อนครับว่ายิง1นัดมันเข้าเท่าไหร่เนาะ ไอ้แมลงผีดิบ เอาละ นี่เก็บของมาก่อน โอเคซีซ่า ซีซ่า โอ้โหมีน้อยยังยิงผิดอีกคือพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าพี่ยิงไป1นัดเนี่ยมันจะทำค่าสลบได้สูงแค่ไหนนะแต่ก็จะเสี่ยงยิงไปก่อนเลยน้องๆแบบนี้ โอเค อุ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหเฮ้ยยิงไป2นัดเดี๋ยวดูก่อนค่าสลบเท่าไหร่ 3,000 น้องๆก็สูสีนะครับอาจจะสามารถทำให้มันหลับได้นะครับ เอาเฮ้ยมันไปไหนอะ เฮ้ยมันวิ่งไปไกลนะน่ะน้อง อะไรกันวะ คือห้ามหลุดโฟกัสเลยนะครับหลังจากที่นอนแล้ว ถ้าเกิดมันหลุดโฟกัสอ่ะ ค่าหิวของมันจะกลับมารีเหมือนเดิมนะครับน้องๆ เอาเวรกรรม มันไปไหนวะน่ะมันหลุดโฟกัสพี่นะเนี่ย โอ้โหซีซ่า โอ้โหซีซ่าโดดลงมาเกือบตาย โอ้โหจะจับได้ไหมเนี่ย โอ้โหน้องแล้วมันกัดโคตรแรง โอเคเดี๋ยวให้ซีซ่าแทงไปเลยนะครับน้องๆ โอเค เอาดิ มาดิมาดิแกจะหลับก่อนหรือว่าซีซ่าฉันจะตายก่อนเดี๋ยวรู้เลย นี่แน่ เฮ้ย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 เดี๋ยวซีซ่าบอกเริ่มเจ็บแล้วพ่อ โอ้ยซีซ่าบอกเริ่มเจ็บแล้วพ่อ พี่ก็ว่าซีซ่าเริ่มเจ็บแล้วเฮ้ยท่านผู้ชม ซีซ่าบอกเจ็บแล้วโว้ย ให้ฉันยืนโดนกัดอยู่ได้โอเคขึ้นมาก่อนน้องๆ เอาละ มันไปกัดใครวะน่ะ โอ้โหต้องขออภัยในความมืดนะครับน้องๆ เอาละเพื่อไม่ให้น้องๆนะครับจมอยู่กับความมืดเดี๋ยวพี่ขอซื้อเนื้อ night vision ก่อนเนื้อกลางคืนก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยว โอ้โหแล้วทำไมวางโต๊ะไม่ได้วะแถวเนี้ย เฮ้ยพื้นที่ไม่เรียบหรอ โอ้โหทำเหมือนพื้นที่ไม่เรียบเอาละน้องๆซื้อมาแล้ว โอเค ซีซ่ามานี่ นี่น้องๆเอาเนื้อให้ซีซ่ากิน พี่กินด้วย นี่สว่าง นี่ โอเคมันติดบั๊กแล้วน้องๆเห็นปะด้วยความคิดของมันนะครับมันคิดว่ามันกำลังกัดพี่โดนแต่จริงๆแล้วมันกัดไม่โดนครับน้องๆดังนั้นเราก็จะได้ยิงฟรีเลยโอเค แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ โอเคเราสามารถทำค่าสลบกับมันได้แบบชิวๆกันเลยนะครับน้องรักของพี่หลังจากนี้ แต่พี่กลัวมากๆเลย กลัวพี่ทำค่าสลบให้มันแบบ ไม่ได้ดิ กลัวมันแบบจะไม่หลับปะดีน้อง เฮ้ย อันนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือมันแค่ หลอกเราวะ พี่เหลืออีก4 นัดเองน้องๆ เฮ้ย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  หลับจริงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย หลับจริงใช่ไหม เฮ้ยหลับจริงน้องๆโอ้ย หลับจริงแน่เลย หลับจริงหลับจริงลูกดอกสุดท้าย โอเคดอกสุดท้ายยิงไปแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยหลับโอ้โหอะไรจะพอดีขนาดนี้ perfect game ท่านผู้ชมจะไปหาเล็บยาวแต่ได้ เจ้าทีเร็กโอเคก็ยังดีนะครับถือว่าโอเคไม่เสียหายนะครับมาดูกันนะครับสำหรับ damage ที่เรา เช็คได้ตอนนี้มันเท่าไหร่เดี๋ยวพี่เช็คก่อนน้องๆเอาละ ตอนนี้ damage อยู่ที่380นะครับส่วน ค่า imprint 100% จับได้ก็จะประมาณ607เวลเลยนะครับน้องๆสุดยอดดังนั้นนะครับเราก็จะมาจับกันเลยเดี๋ยวพี่เช็คก่อนนะว่าเจ้าทีเล็กชอบกิน kibble ของอะไรสำหรับเจ้าทีเล็กนะครับ kibble ที่เขาชอบกินก็คือ kibble ของแมงปองดังนั้นเราก็โอ้โหสีเดียวกันเลย <laughs> ดังนั้นเราก็ซื้อมาเลยฮะ นี่เรามีโต๊ะอยู่แล้วครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวพี่หาที่วางก่อนลำบากเกินเวลาจะวางเอาละซื้อ kibble แมงป่องมาเลยนะครับ kibble แมงป่องก็ อันนี้แพ็คคิ อันนี้ไม่ใช่ เทลา อันนี้น้องๆโอเค เดี๋ยวเราซื้อมา3อันก่อนนะครับ ซื้อ6อันเลยน้องๆไม่เสียหาย <laughs> นี่แล้วก็ยาคูณ15นะครับท่านผู้ชมครับ นี่เพราะพี่จะรีหา damage สูงๆด้วยนะครับน้องๆใส่ยาคูณ15ไปปุ๊บแบบนี้เลยแล้วก็ save เลยครับท่านผู้ชม นี่วิธีนี้นะครับจะทำให้เราสามารถรีหาไดโนเสาร์ที่มี damage ที่สูงๆได้นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้อง สุ่มเอาแบบที่มันไม่ดีนะครับนี่ไหนๆเรามีโอกาสเลือกพี่ขอสัก เน้นแบบคูณ2ไปเลยนะครับ damage ตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่380อย่างน้อยนะครับเราต้องให้ได้มากกว่า750ต้องได้มากกว่า750นะครับถึงจะโอเคนะมาลองดูกัน โอ้โหเฮ้ยกิน3ชิ้นเอง3ชิ้นตื่นเลย damage ครั้งแรกวู้ โอ้โหได้มา800ถือว่าแรงมากครับท่านผู้ชม โอ้ my god สัตว์กินเนื้อ damage 800หลังจับนี่ถือว่าแรงมากๆนะครับน้องๆ โอ้โหดังนั้นพี่ไม่ขอรีแล้วกันน้องๆขอเอาตัวนี้เลย สุดยอดแล้วสำหรับเจ้าซีซ่านะครับตอนนี้เลือดอยู่ที่ 2,000 นะครับน้องๆไม่ต้องกังวลนะครับข้อดีของสัตว์กินพืชอย่างที่พี่แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับน้องๆถ้าเกิดมันเลือดแบบ น้อยแบบเนี้ย ซื้อนี่เลยน้องเค้ก นี่ พี่บอกเลยให้เขากินเค้กเลยครับนี่คือข้อดีของสัตว์กินพืชนะครับกรณีที่เขาแบบมีอาการบาดเจ็บสาหัสแบบเนี้ยน้องๆให้เขากินเค้กเลยครับ แล้วเขาก็จะสามารถฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองแบบเร็วรี่เลยนะครับน้องๆแบบเลือดนี่แบบโคตรเร็วเลยนี่เห็นปะเวลาเขากินเค้กน้องดูเลือดที่มันเด้งขึ้นดิคือเด้งเร็วมากน้องๆบอกเลยว่าโคตรดีแต่ตอนนี้ดีกว่าคือได้มาแล้วครับสำหรับเจ้าทีเร็กนะครับโอ้โห ก็เอาเป็นว่าสรุปคือพี่ไม่มีลูกดอกในการที่จะไปจับเจ้าเทอริซิโนซอรัสเลยทีนี้เวรกรรมก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับจากที่ว่าเราจะไปจับเจ้าเล็บยาวนะครับก็กลายเป็นว่าเราได้เอาอยากเจ็บตัวนี่ได้เจ้าทรีเล็กมาแทนโอ้โหแล้วสีช่างเหมือนกับในโดโดเล็กที่พี่เข้าไปดูเลยครับน้องรักของพี่เหมือนจัดอะเหมือนจริงเหมือนจังกันเลยดิ <laughs> เหมือนจริงๆครับน้องโอเคครับถ้าอย่างนั้นเราก็จะพาเจ้าทีเล็กของเรากลับบ้านเลยบอกเลยว่าโคตรโชคดีไปอีก <laughs> จะไปหาเจ้าเทอริซิโนซอรัสหรือเล็บยาวดันเจอทีเล็ก <laughs> ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับน้องๆโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับกับสิ่งที่ได้มานะเพราะว่าโอ้โหเลเวลขนาดนี้น้องค่อนข้างที่จะหายากมากๆแต่พี่ดันเจอไงแบบนี้ก็บอกเลยว่าโคตรจ้าบแล้วก็โชคดี โอ้โห โคตรดีใจอ่ะ ดูทีเล็ก หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบท่านผู้ชมที่น่ารัก บอกเลยว่าโคตรสุด อีฟขอส่องหน่อย โอ้ยนึกว่า400ถ้า400จับปะเนี่ยบาริโอนิก <laughs> โอเคน้องๆหวานเจี๊ยบ EP นี้เรา อยากได้อีกตัวกลับได้อีกตัวนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ทีเล็กขย้ำมันเลยลูก ทำไมหนูไม่กัดมันนะ <laughs> หนูยืนมองแบบไม่สนใจอะไรเลยทีเล็กของพ่อแกไม่ดุเลยวะ โอ้โหแล้วมันเดินเร็วมากน้องทีเล็กของเรา เดินเร็วพอๆกับเราเลยขนาดเราว่ายน้ำเร็วเขายังตามเราทันเลยอะ ไม่ธรรมดาจริงนะเนี่ยทีเล็กลูกพ่อ มาฮะโหเดินมาแบบไม่สนโลกเลยไม่คิดจะก้าวร้าวกับใครเลยเหรอเจ้าทีเล็ก <laughs> นี่ได้สมาชิกใหม่มาแล้วนี่สมาชิกใหม่มาอีกหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเจ้าที เร็กนะครับนี่ ดีพี่บอกเลยโหอนาคตต้องไปหาทีเล็กตัวเมียอีกแล้ว <laughs> โอเคครับน้องๆนี่สำหรับเจ้าทีเล็กนะครับเบื้องต้นนะครับ โอ้โหนี่ โอ้โหแกยังไม่ได้ตื่นอีกเหรอวะ เทอรี่ทำไมเทอรี่ไม่ปลุกน้องสักทีเนี่ยน้องหลับยาวเลย โอ้โหไอ้นี่ก็แหว่แหว่ ร้องน่ากลัวจริงๆเลยน้องๆโอเคครับสำหรับเจ้าทีเล็กนะครับน้องๆเนื่องจากว่าพี่นั้นเลเวลยังไม่สามารถขับอานเขาได้แต่พี่มีเจ้าสิ่งนี้นะครับน้องๆมาเป็นตัวทดแทนนั่นก็คือนี่เลยเดี๋ยวมาดูซิว่าอานเจ้าทีเล็กเราสามารถ ซื้อได้หรือยังนะครับเดี๋ยวเช็คก่อน อันนี้ไม่ใช่นะครับ ทีเล็ก สามารถซื้อได้หรือยังเดี๋ยวพี่เช็คก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้หรือเปล่า นี่เลยนะครับน้องๆสามารถซื้อได้แล้วนะครับแต้มโต๊ะก็อยู่ที่ราคา 125 แต้มนะครับแต่พี่จะไม่เอานะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอซื้อลูกปืนก่อนแป๊บหนึ่งแต่พี่จะไม่เอานะครับสำหรับ อานเจ้าทีเล็กนะครับที่ซื้อจากโต๊ะเพราะพี่จะซื้ออานเจ้าทีเล็กแบบพิเศษหรือจะเรียกง่ายๆว่าแบบนี้เลยนี่เพราะพี่จะซื้ออานเทคนะน้อง นี่ไง ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก็สำหรับอุปกรณ์นี้นะครับบอกเลยว่าโคตรดีถามว่าดียังไงเสีย160 amber นะครับแต่สิ่งที่ได้มานะครับบอกเลยว่า perfect มากน้องๆนะครับสามารถปั๊ม amber ได้ตั้งแต่เวล10ถูกปะหากน้องปั๊ม amber นะครับเลเวลน้อง20น้องก็สามารถขี่สัตว์เหล่านี้ได้เลยนั่นก็คือมีเจ้า เมกาโลดอนนะครับมูซาซอ ทาเปจาราและเจ้าทีเล็กแบบนี้เลยบอกเลยโคตรคุ้มน้องเลเวล10เราสามารถขี่ทีเล็กได้นี่แถมยังมีอานที่ต้องบอกว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเท่ ที่สุดแล้วแบบนี้มาใช้ด้วย นี่บอกเลยว่าโคตรเท่น้องๆหวานเจี๊ยบพี่บอกเลยอัศจรรย์ Amazing <laughs> บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ Amaze เฮ้ยทำไมมันเขย่าแบบเนี้ยโอ๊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 ย อะไรอะ ทำไมมันเขย่าวะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นไหนลองอีกทีดิ เฮ้ยฉันว่ามันแปลกๆ โอ้ ไม่เห็นเขย่าอะเขย่าแบบเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้ทำไมจอมันเขย่าบึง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 วะโอเคงงเหมือนกันนะครับน้องๆนี่แหละน้องคือความเท่นะครับของอานเทคเดี๋ยวพี่เอาอานมาเก็บก่อนนะครับน้องรักของพี่แล้วเราจะเอาทีเร็กไปเดินลาดตระเวนกันหน่อยนี่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบน้องๆโอเค เดี๋ยวพี่เอาของเก็บก่อนน้องคิบเบิล เก็บไว้อุ้ยเก็บไม่ได้ด้วยโต๊ะเต็มเอาละเอามานี่เชฟ เอาใส่ไว้ในนี้ เอาผงเก็บไปก่อนครับท่านผู้ชม เอาละเดี๋ยวเราเอาจะพาเจ้าทีเล็กนะครับออกไปลาดตระเวนสักหน่อยแล้วน้องๆเนื่องจากว่าเพิ่งได้มาใหม่เนี่ยขอขี่หน่อย มาดูซิว่าแกจะโหดไหมแต่มันยังโหดไม่สุดนะครับถ้าจะให้โหดต้องผสมพันธุ์นะครับ หนีพี่บอกเลยว่า งานดีพี่บอกเลย งานดี ขอก้าวร้าวหน่อย งับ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  งับ อย่างเท่โอ้โห นี่อยู่กันเยอะใช่ไหมขอก้าวร้าวหน่อย ขอก้าวร้าวหน่อยก้าวร้าวหน่อยก้าวร้าว นี่ damage เดิมๆนะครับกัด1ทีสามารถทำ damage ได้ประมาณ โอ้โห500น้องๆนี่ damage เดิมๆนะทำ damage ได้1คำโจมตีครั้งละ500ท่านผู้ชม บอกเลยว่าโคตรตึงนี่แน่นี่แน่ นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่แล้วก็นี่แน่นี่แน่500 500 500 โอ้โหถ้าอันนี้นะครับเป็น damage พื้นฐานนะครับ สามารถทำอยู่ได้ทำ damage ได้ 1 ครั้งต่อการโจมตีอยู่ที่ 500 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกของเขาเนี่ยน่าจะกัดคำหนึ่งก็เกือบเกือบพันเลยนะครับน้องรักของพี่ โอ้โหนี่พี่ยังไม่ได้อัพ status ใดๆเลยนะครับน้องๆ ที่เห็นโจมตีไปนี่คือแบบ damage ธรรมชาติ ธรรมชาติจริง ๆ เลยนะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยน้องรักของพี่ โอ้โห ไอ้แมลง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  โอ้โห สุดยอด บอกเลยว่า perfect amazing amazing T-Rex อย่างเท่ บอกเลยว่าสุดๆ เสียดายเราไม่มีแบบ วิธีการฮิวเลือดของมันแบบให้เร็วกว่านี้นะครับน้องๆ เอาละครับก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับ พี่นะครับก็แม่ถึงจะไม่ได้เจ้าเล็บยาวนะครับ ตามเป้าหมายของเรานะครับ แต่ก็ได้สิ่งที่มาทดแทนบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มเลยนะครับสำหรับเจ้าทีเร็กตัวนี้เพราะมันเลเวลสูงมากๆเลย โอเคครับ น้องๆ ก็เอาเป็นว่า EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ เดี๋ยว part หน้าคงจะไปแก้ตัวนะครับในการหาเจ้าเล็บยาวใหม่อีกครั้งนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ น้องรักของพี่ สวัสดีครับ งำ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 ของจริง <laughs> อย่างเท่